สวัสดีค่ะ มาถึงชาวราศีมีนนะคะ ดูตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ผู้ที่เกิด 20 กุมภาถึง 20 มีนานะคะ การอ่าน จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้ว อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ เราก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มีทั้งคนโสด <coughs> ขอโทษค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ คนมีคู่นะ อ่ะมา เป็นยังไงบ้างคนเริ่มที่คนโสดกันก่อน Judgment Chariot 3ถ้วยคุณเหมือน เอาอย่างนี้ ปันมองว่าตัวคุณนะคะ เหมือนโฟกัสไปในสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบก่อน อาจมีเรื่องท้าทายอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้นะคะ เหมือนตัวคุณ เหมือนตัวชาวราศีมีนอะอยู่กับเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร อยู่กับเพื่อนก็ไม่เหงา เดินทางท่องเที่ยวนู่นนี่นั่น หรือบางคนไม่ได้เดินทางก็เป็นอะไรที่ ตัวคุณเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อยู่ตัวคนเดียวได้อะประมาณนี้นะ แปดไม้เท้า Hierophant อัศวินถือถ้วย ปันมองว่าคุณไม่วิ่งตามความรักค่ะ คุณโฟกัสไปในที่ผ่านมานะ คุณโฟกัสไปในเรื่องของการประสบความสำเร็จหน้าที่การงานมากๆเลย ถามว่ามีคนเข้ามาไหม น่าจะมี แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากดูๆไปก่อน อ่ะ แล้วมาดูในช่วงพฤศจิกายน 2565 ชาวราศีมีนเป็นยังไง ใต้สำรับเป็นอัศวินถือเหรียญ คุณโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานจริงๆด้วย คนโสดราศีมีน 5 ไม้เท้า 6 เหรียญ ปันมองว่านะ ตัวคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองด้วยแหละ บางคนต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งคุณอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่าง คุณไม่อยากให้อะไรใครแล้วค่ะ แล้วก็คุณไม่อยากที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดมีความรักแล้วมันไม่ดีอะ คุณไม่มีอยู่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย 6 ดาบคล้ายๆกับ มันเหมือนกับคุณอยากแก้ไขอะไรบางอย่างของตัวเองให้ดีก่อน แล้วจะมีใครเข้ามาไหม ในเดือนพฤศจิ3ไม้เท้า The Empress มีนะ แล้วมาแบบไม่คาดคิดมาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบไม่ทันคาดฝันด้วย อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ หรือมีในเรื่องของระยะทางเข้ามานะคะ อาจจะเป็นใน แต่จะมีคนเข้ามาแต่มันจะต้องมาจากตัวคุณต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดีด้วย อย่าปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรม ดูแล ใบหน้าของเราให้ดูมีออร่า ไม่ใช่โง่เฮงอะไร ยิ่งคุณเราก็ไม่ใช่แบบว่าต้องแบบ ภาพลักษณ์อะไรขนาดนั้น แต่อย่าปล่อยตัวโทรมนึกออกใช่ปะ คุณจะมีออร่ามากๆค่ะแล้วก็จะมีคนเข้ามานะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลย แต่ก็อย่าเก็บตัวอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหน้าเด็กกว่าคุณ หรือแต่งตัวเด็กกว่าคุณ หรือแม้กระทั่ง ปันจะบอกว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้นะคะ แต่เด่นไปในเรื่องของเด็กกว่า Justice สองถ้วย คุณกับเขาจะคบหาดูเขาเรียกว่าอะไรศึกษาดูใจกันไม่นานค่ะ เหมือนเขาเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า จีบคุณ จะไม่ได้ไปตกอยู่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอเคนะ มาเรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาชาว ราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ตั้งแต่ที่ปันพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิป มาดูกัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง เอา ชัดเจนมาก The Wheel of Fortune 3ถ้วย ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจที่จะ เจอกันโดยไม่ทันคาดคิดไม่ทันคาดฝันนะคะแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนวแบบ มันมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะเนี่ยก็ตรงกับ ที่คุณเลือกเลย มันไม่ชัดเจนจริงๆ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือมีคนแนะนำให้รู้จัก มีคนใดคนหนึ่งมีปัญหา ในชีวิตอยู่ หรือคุณไปเจอกับพ่อแม่มาพ่อแม่แม่ไม้หรือคุณเป็นซะเองด้วยก็ได้นะคะ เหมือน มีใครคุณ มีคนที่มีปัญหาหรือมีปมในชีวิตอะ แต่เด่นไปในเรื่องของการเจอกันครั้งนี้มันไม่ได้คาดคิดจริงๆอะอาจจะมีสื่อกลางนำทางมาให้เจอกัน ตัวคุณเองอะค่ะค่อนข้างที่จะมีความสุขในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ในใจลึกๆก็หวังจะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา เหมือนกัน ตัวเขาเองดูติดเรื่อย ดูติดชิว ดูไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ ดูนิ่งนะคะ แต่ก็ มีการที่วนเวียนอยู่ กันในชีวิตเขาเองเขาก็เข้ามาเป็นความสุขให้กับคุณ คุณเองคุณก็เข้ามาเป็นความสุขให้กับเขา คนนี้ค่อนข้างมีความ ไม่ค่อยพูดนะคะแล้วก็เป็นคนที่เจ้าแห่งความคิดด้วยเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ย เถียงไม่ชนะเขาจะพยายามหาเหตุผลอะไรบางอย่างที่ คุณบอกว่าคุณแพ้ก็ยอมแพ้ก็ได้นะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันไม่ชอบพูดไม่ชอบอธิบาย แต่เขาติดชิลจริงๆอ่ะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ติดนิ่งติดคิดตลอดเหมือนประเมินดูท่าทีคุณตลอดเวลา เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็น1เหรียญ10เหรียญ The Hangman เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ ไม่สามารถที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้แต่ถามว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะเข้าหาคุณก็อย่างสม่ำเสมอทะเลาะกันก็ทะเลาะกันอย่างสม่ำเสมอจนบางทีคุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยคุณไม่อยากให้ใครมามีอิทธิพลในจิตใจของคุณเลยอะค่ะ เหมือนบางทีแล้วอะเขาก็ชอบเอาชนะคุณด้วยหรือเปล่าเราก็โป้ยความผิดมาว่าคุณน่ะชอบเอาชนะเขาเหมือนกันนะคนคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างให้กับชีวิตด้วย นะเหมือนเขาค่อนข้างที่จะติดคิดเยอะติดแบบ เฮ้ยความสัมพันธ์ถ้าพัฒนาไปแล้วมันจะเป็นความสุขไหมมันจะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวไหมบางทีการคิดมากหรือการคิดเยอะในความสัมพันธ์นะคะมันก็เป็นข้อเสียส่งผลมาถึงคุณด้วยซึ่งคุณรู้สึกว่า คุณต้องยอมเสียสละอะไรบางอย่างตลอดเวลาเลยอะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาว่าคุณอยากวางแผนอนาคตร่วมกันคุณแค่ต้องการความสบายใจในความสัมพันธ์เท่านั้นเอง คุณค่อนข้างเขาเข้ามาทำให้คุณมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นนะมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นในจิตใจจากคนที่ ตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่อยู่คนเดียวก็ได้ไม่มีใครก็ได้นะแต่เขามาทำให้คุณแบบเฮ้ยอยากมีความรักเกิดขึ้นมา ความรู้สึกของเขา The Magician 3ดาบเหมือนเขาชอบเล่น Mind Game ในความสัมพันธ์ด้วยอ่ะจนคุณรู้สึกว่าคุณอยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนเขา รู้วิธีแบบ ทำยังไงให้คุณยอมเขาอะแล้วก็ทำตลอดมาจนคุณรู้สึกว่า ทำไมคุณต้องยอมขนาดนี้ด้วยแล้วดูในเดือนพฤศจิกายนนะคะจะเป็นยังไง คุณจะไม่ยอมแล้วอะคุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะถามว่าคุณรักเขาไหมก็รักตัดกันไม่ขาด แต่คุณรู้สึกว่า คุณจะขออยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆแล้วกันให้เขาพยายามเอง ห้าไม้เท้าพอคุณนิ่งเขาเริ่มสับสนแล้วเริ่มคิดมากแล้ว The Fool เริ่มแบบว่าเฮ้ยเริ่มกลับมาเหมือนมาการมาแย่คุณมาทำให้คุณยิ้มมาทำให้คุณหัวเราะถามว่าคุณใจอ่อนไหมคุณใจอ่อนค่ะ เหมือนเขาก็ทบทวนแหละว่าเฮ้ยเขาละเลยอะไรคุณไปบ้างนะ แต่มันมาจากตัวคุณเริ่มดูแลตัวเองดีอะจนกลับมามีเสน่ห์ ตัวคุณไม่ไว้ใจเขาแล้วอะ ตัวคุณไม่ไว้ใจเขาแล้ว จนพอคุณอยู่กับตัวเองนะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็อยู่ได้นี่แล้วคุณก็มีความสุขด้วย หาเงินหาอะไรไปถามว่ามีการส่องมีการดูเขาไหมมันไม่ได้ถึงกับขนาดเข้าไปแบบ เฮ้ย ดูความเคลื่อนไหวเขาตลอดเวลาขนาดนั้นแต่ถ้ามีแจ้งเตือนมาโอเคมีอัพสตอรี่มาถ้าคุณเห็นโอเคอะไรอย่างนี้เหมือนกัน แต่คุณไม่เรียกร้องแล้ว แล้วพอคุณนิ่งนะ คนคนนี้จะกลับมาเดินหน้าลุยในความสัมพันธ์ เกิดอาการกลัวเสียคุณไปทันทีเลยแหละ แล้วถ้าให้สรุปล่ะ10ถ้วย Justice เด็กถือเหรียญ9ดาบ มันเหมือนจะเป็นช่วงพักช่วงพักในที่นี้มันจะเป็นอะไรที่ คือเหมือนพักลบกันนะคะ มันก็จะยังมีแบบ เอ้ยเลือกสิอ่ะโยนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกอะไรอย่างนี้ด้วย ปันมองว่านะ มันเด่นไปที่ชาวราศีมีนเองอะตัวคุณกลับมาเติมเต็มให้กับตัวเอง คุณจะไม่พยายามไม่ฝืนไม่อะไรอีกแล้วไม่ไขว่คว้าไม่ดิ้นรนอีกแล้ว คุณจะคอยดูท่าทีเขาแทนค่ะ เพราะคุณไม่เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณไปต่ออีกทีนึงไปต่อจริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นความสุขไหม แล้วเขาล่ะก็ยังคิดอยู่7เหรียญราชาถือเหรียญ1ไม้เท้าเฮ้ย แล้วเขาชาริออต เขาจะกลับมาลุยจริงๆคุณ The World พอความสัมพันธ์เนี้ยมันนิ่งๆมันสบายๆมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันเป็นพันธะสัญญาระยะยาวกัน ไม่ใช่ว่าหน้าที่การงานเขาไม่พร้อมอะไรนะแต่บางทีเขาติด เขาเป็นคนเปิดใจยากด้วยแหละซึ่งมันจะต้องใช้เวลาค่ะ8เหรียญ The Emperor ผ่านแล้วคุณผ่านในเรื่องของบททดสอบความสัมพันธ์กันแล้วจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะ แต่ปันมองว่าความสุขนั้นมันมาจากพื้นฐานของ9ดาบ4ถ้วย ชาริออตตัวคุณเลิกคาดหวังค่ะในเรื่องของความรักแต่คุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นคุณกลับมาดูแลเอาใจใส่ ตัวคุณเองคุณเลิกโทษตัวเองอ่ะ energy คุณไม่หม่นหมองอ่ะ และตรงนี้มันทำให้เขายอมรับในตัวคุณ คิงราชาถือเหรียญ <coughs> จะมีการปรับความเข้าใจกันนะ The Tower 1เหรียญ บางทีแล้วคุณกำลังที่จะได้รับอะไรที่มันดีต่อใจ จากเขาที่คุณไม่ได้ทันคาดคิดด้วย ไม่ได้ทันคาดฝันด้วย เพราะการที่คุณนิ่งมันทำให้เขารับรู้ว่า เด็กถือไม้เท้า พอเรานิ่งอะค่ะ พอความสุขมันนิ่งอะ นึกออกใช่ปะ พอเสียงหัวเราะมันหายไป เฮ้ย หายไปไหนวะ เขาจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเสียงหัวเราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะของเขาอะ มันเกิดขึ้นจากคุณ แล้วเขาก็จะกลับมาพยายาม กลับมาทำให้คุณ ไว้ใจเขาอีกทีหนึ่ง กลับมาจุดไฟแห่งความรักความปรารถนาอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีมีนก็ขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในความรักนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่ มาคนมีคู่ราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง เจ็ดราชาถือไม้เท้า The Love ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ อาจจะมีการพยายามนะที่ผ่านมาพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ อาจที่จะเคยมีเรื่องทุกข์ใจกันหรือแม้กระทั่งนะ ความสัมพันธ์อาจจะเคยห่อเหี่ยวหรือเคยแบบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ มีความเข้าอกเข้าใจกันเกิดขึ้นนะ เหมือนต่างคนต่างเข้ามาเป็นบทเรียนให้แก่กันและกัน ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย และตัวเขาจะ Empress คุณดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆอะค่ะ แต่ในบางครั้งเขาอาจที่จะ ติดเพื่อนติดสังคมความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นอะไรที่เดี๋ยวนะ9เหรียญ9ไม้เท้า มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า บางทีปัญหามันอาจจะเป็นปัญหาชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณเองคุณก็เข้าใจเขาว่า เขาอยากทุ่มเทให้กับการทำงานการหาเงิน ตัวคุณก็คอยเป็นกำลังใจให้กับเขาตลอดอะ แต่มันเหมือนขาดความหวานอะไรลงไปบ้างอะนะ ในบางที ตัวเขาจะไม่ค่อยชอบพูด ไม่ค่อยชอบอธิบายอะไรสักเท่าไหร่ สร้างความมั่นคง มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขาที่เขาต้องแก้ไข ปัญหาต่างๆด้วย บางทีความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจเป็นรักระยะทางไกลด้วยก็ได้นะคะ หรือคุณไปเจอกับคนที่ มีความเด็กกว่า คุณค่อนข้างหวงแหนความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่เหมือนกันแหละ บางทีก็เฮ้ยมันนอกใจเราหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะ ด้วยเหมือนกันแต่เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เปิดเผยบางทีมี เป็นคนที่ชอบเอาชนะด้วยอยู่เหมือนกัน ในเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะจะเป็นยังไงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีมีนตัวคุณ2เหรียญตัวคุณค่อนข้างที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆเลยนะเหมือนคุณเข้าอกเข้าใจเขาอะให้เขาไปแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาก่อน ตัวเขาอะจะมีความหึงหวงคุณมากกว่าเดิมด้วยนะเนี่ย มีความหึงหวงอะไรบางอย่างเพราะว่าคุณ เขาคิดว่าคุณแบบพอคุณดูแลเอาใจใส่ตัวเองดีมากๆอะค่ะ กลัวคนมาแบบ เข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันมีความไม่ชอบใจมีความไม่พอใจเหมือนกันนะเวลาที่มีเพศตรงข้ามกับคุณนะมากดไลค์คุณมีความแอบหึงแอบหวงแต่คุณนะไม่ได้คิดอะไร เพราะคุณค่อนข้างพึงพอใจในความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะ แต่ตัวเขาว่าเหมือนจะอารมณ์ร้อนยังไงก็ไม่รู้มีความประชดประชันคุณในบางอย่างเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างในตัวคุณอยากให้คุณดูแลเอาใจใส่เขา ซึ่งคุณแบบคุณรู้อะว่าถ้าอย่างเงี้ยเรียกร้องฉันแน่นอนอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ให้ระวังความขี้หึงขี้หวงไว้หน่อยนะเนี่ยชาวราศีมีน นะคะถ้าให้สรุป ความสัมพันธ์นี้จะราบรื่นอยู่นะ ถ้าสเตรน หมั่นเติมความหวานหมั่นเติมความอ่อนโยนให้แก่กันและกันบ้างนะคะ แล้วก็เลิกโทษตัวเองอะไรในบางอย่าง วางแผนกันดีกว่าทำยังไงให้มีความสุขมีเกณฑ์ที่จะวางแผนการไปเที่ยวกัน หรือการให้กำลังใจกันการ support สนับสนุนกันนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหามันจบลงไปแล้วแหละ แต่เพียงแต่ในเดือนพฤศจินะโอเคคุณเคร่งเครียดในเรื่องของการทำงานด้วยหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วว่าค่ะอย่าให้ความเคร่งเครียดของตัวเองความกดดันของตัวเองมาลดทอนความน่ารักของตัวเรานะ มีอะไรค่อยๆพูดใช้จริตจัดการความน่ารักของตัวเองเข้าไว้นะคะ ลดความคาดหวังในความสัมพันธ์ลง คุณจะมีความสุขมากขึ้นในความรักครั้งนี้นะคะเหมือนจะมีการพากันไปเดทในสถานที่ที่เคยไปกันด้วยแหละโอเคนะสำหรับคนมีคู่ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ